รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED แน่นอนสิครับว่าอร่อย
จะมื้อพิเศษ มื้อเร่งด่วน มื้อไหนๆก็ได้ทั้งนั้น ปรับให้เหมาะกับตัวเรา รสของใครรสของมัน มีความสุขกว่าเยอะ สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ
ลงมือเองที่บ้านของเรานี่แหละครับ รับรองครับว่าตอบได้ทุกโจทย์ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ครัวที่ทำอาหารอร่อยที่สุดเลยครับ ครัวที่บ้านเรานี่แหละครับ สวัสดีครับ และนี่คือพลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
เมนูที่พลกำลังจะทำนะครับ แรงบันดาลใจมาจาก Mapo Tofu หรือว่าเต้าหู้ซอสเสฉวนนั่นเองครับ แต่วันนี้เราจะมาดัดแปลงให้สนุกขึ้นครับ และนี่ก็คือเมนูที่พลตั้งชื่อว่าเต้าหู้ไข่ซอสเสฉวนครับเต้าหู้ซอสเสฉวนนะครับ ปกติแล้วก็จะมี 2 องค์ประกอบใหญ่ๆหนึ่งก็คือเต้าหู้ที่จะเป็นเต้าหู้เนื้อนิ่มนะครับ แล้วก็ตัวซอสเสฉวนที่มีเนื้อสัตว์เป็นหมูหรือเนื้อวัวนะครับ วันนี้สิ่งที่เราดัดแปลงก็คือว่าเราจะแทนที่เจ้าเต้าหู้อ่อนนะครับด้วยไข่ตุ๋นซึ่งไข่ตุ๋นสูตรนี้เราจะทำให้มีความใกล้เคียงกับเต้าหู้โดยการใช้น้ำนมถั่วเหลืองมาเป็นส่วนประกอบนั่นเองครับ สูตรนี้นะครับไม่มีอะไรมากเลยครับ มีน้ำนมถั่วเหลืองมีไข่3ฟองครับ แต่พลจะเพิ่มรสชาตินะครับให้นัวๆในสไตล์ของญี่ปุ่นด้วยฮอนซุยุนะครับฮอนซุยุก็คือซอสปลาแห้งผสมถั่วเหลืองนั่นเองนะครับก็เปรียบเสมือนเป็นน้ำสต๊อกก๋วยเตี๋ยวน้ำสต๊อกอูด้งที่เป็นแบบเข้มข้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้เยอะครับแค่1ช้อนโต๊ะก็เอาอยู่ครับและนอกจากนั้นนะครับเราก็จะเพิ่มความหวานอ่อนๆด้วยสาเกชนิดหวานนะครับหรือมิริน1ช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันครับ เราไม่เอาอากาศเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องยกตะกร้อสูงนะครับ ตีแค่ว่าให้เขาแตกก็พอแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะใส่นมถั่วเหลืองลงไปครับ เลือกชนิดแบบไม่หวานนะครับ คนให้เข้ากันดีครับ เพื่อความเนียนนะครับของเนื้อสัมผัสกรองครับ การกรองนะครับก็จะทำให้ไข่ขาวส่วนที่ยังเป็นริมๆอยู่บ้างนะครับไม่ลงไปผสมกับเนื้อไข่ของเราครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คลุมหน้าไข่ตุ๋นของเราด้วยฟลอยด์นะครับ นำไปตั้งบนหม้อน้ำร้อนครับ ในการตุ๋นนะครับพลจะตุ๋นด้วยไฟแรง1นาทีครับหลังจาก1นาทีนะครับเราลดเป็นไฟต่ำต่ำที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เลยนะครับแล้วก็ตุ๋นด้วยไฟต่ำอีก20นาทีครับเราจะได้ไข่ตุ๋นที่เนื้อเนียนดีทีเดียวครับในระหว่างที่เราตุ๋นเต้าหู้ไข่ตุ๋นของเรานะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมส่วนประกอบที่ใช้ในการทำซอสเสฉวนกันเลยครับ สำหรับตัวน้ำซอสนะครับเราก็จะมีน้ำสะอาดนะครับอันนี้เป็นพริกที่มีชื่อว่าโทบันจังนะครับเขาเป็นพริกกับถั่วเหลืองนะครับถ้าเราหาไม่ได้นะครับใช้เป็นโคชูจังครึ่งส่วนผสมกับมิโซะครึ่งส่วนนะครับปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำตาลทราย ใส่โชยุของคิโคแมน2ช้อนโต๊ะครับฮอนซึยุ1ช้อนโต๊ะครับ มิรินครับจะช่วยทำให้ซอสของเราเงานะครับ2ช้อนโต๊ะครับคนให้เข้ากันนะครับเอาละครับส่วนประกอบของเราเรียกว่า 80% แล้วตั้งกระทะได้เลยครับ หัวใจของซอสเสฉวนนะครับก็คือ กระเทียมครับกระเทียมจะต้องเยอะนะครับแล้วก็มีขิงนะฮะมีพริกส่วนเห็ดหอมเนี่ยใส่หรือไม่ใส่ก็ได้พลใส่ลงไปเพื่อเพิ่มเนื้อสัมผัสนะครับปกติแล้วตัวเนื้อบดที่ใส่ลงไปเนี่ยนะครับ ก็จะใช้เป็นเนื้อหมูล้วนก็ได้หรือบางคนอยากให้มีรสชาติเพิ่มมากขึ้นหมูครึ่งหนึ่งเนื้อวัวครึ่งหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้พลใช้เนื้อหมูบดล้วนครับ ใส่น้ำซอสที่เราเตรียมไว้ลงไปครับในระหว่างนี้นะครับเราจะมีแป้งมันฮ่องกงถ้าเผื่อเพื่อนๆไม่มีนะครับแป้งข้าวโพดได้นะครับผสมน้ำเล็กน้อยเตรียมไว้ครับ พอซอสเดือดดีแล้วนะครับ ใส่แป้งลงไปเลยครับ ตั้งไฟคนให้ซอสข้นขึ้นนะครับ ใช้ได้แล้วครับปิดไฟครับผม ต้นหอมส่วนสีเขียวโรยลงไปเลยครับและตอนนี้นะครับเต้าหู้ไข่ตุ๋นของเราก็สุกเรียบร้อยดีแล้วเดี๋ยวเราเตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยครับ ง่ายๆเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับเวลาที่เราตักลงไปนะครับเราก็จะจิ้มลงไปนะครับที่ตัวซอสผ่านลงไปที่เนื้อเต้าหู้ไข่ตุ๋นของเรานะครับรับประทานกับข้าวก็อร่อย อย่าเอาแต่จินตนาการนะครับลองทำกันดูครับ
น้ำปลาหวานกับมะม่วงจะกลายร่างมาเป็นเมนูอะไรรอติดตามชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
พลพรรคนักปรุง HOMECOOK พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์ตราคิโคแมน พาสต้าแอคเนซี่ หนังสือแคนดี้แมน ธัญพืชและเครื่องเทศตราไร่ทิพย์ เครื่องผัดกะเพราและซอสผัดเปรี้ยวหวานไทยตราแม่พลอย อร่อยง่ายทันใจมีคุณภาพ
สมัยนี้นะครับเวลาที่เราไปเดินเลือกซื้อพวกวัตถุดิบตามตลาดหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับจะมีวัตถุดิบประเภทที่เป็นแบบสำเร็จรูปนะครับออกมาให้เราเลือกใช้เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับการที่เราใช้วัตถุดิบประเภทนี้นะครับยิ่งเอามาทำเป็นแบบดัดแปลงเป็นเมนูอื่นนะนอกจากจะประหยัดเวลาแล้วเนี่ยยังสามารถคาดเดารสชาติได้อย่างไม่ยากด้วยครับอย่างวันนี้เราก็จะนำน้ำปลาหวานแม่พลอยนะครับมาดัดแปลงนะครับทำเป็นซอสราดปลากันตอนนี้ผมวอร์มน้ำมันเอาไว้นะครับอุณหภูมิประมาณ170 องศาเซลเซียสนะครับอย่างนี้เนี่ยเราก็จะซับให้แห้งนะครับเวลาทอดมันก็จะลดโอกาสกระเด็นลงไปได้เยอะนะครับเดี๋ยวเราจะมาบั้งปลาก่อนนะครับจะได้สุกเร็วๆ โอเคครับเราก็นำปลาลงไปทอดได้เลยนะครับอันนี้ก็ระวังกระเด็นนะครับทอดไปสักประมาณ5นาทีนะครับผมก็จะเร่งไฟนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับด้านอีกแป๊บหนึ่งก็ยกขึ้นได้เลยนะครับ ครับตอนนี้ปลาของเราน่าจะได้นะครับเดี๋ยวผมพลิกดูแป๊บหนึ่ง โอเคครับใช้ได้แล้วครับสุกแล้วก็สวยกรอบดีแล้วนะครับก็ยกขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันไว้เลยนะครับ ในระหว่างที่เราพักปลานะครับเรามาทำตัวน้ำยำกันก็อย่างที่ผมบอกครับใช้เป็นน้ำปลาหวานตราแม่พลอยครับตัวนี้เนี่ยครับก็เครื่องแน่นเต็มๆคำครับมีทั้งหอมแดงกุ้งแห้งพริกขี้หนูครับซื้อไปฝากใครนะครับรับรองว่าไม่มีอายครับปกติแล้วเนี่ยเราเอามาจิ้มมะม่วงเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเพิ่มเครื่องอีกนิดนึงนะครับจะได้มีสีสันน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นครับสูตรนี้นะครับสำหรับปลา1ตัวเราก็จะใช้ทั้งกระปุกเลยนะครับสีดูแบบเข้มข้นมากเลยนะครับผมจะทำการเจือจางเล็กน้อยนะครับด้วยน้ำสะอาด เสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่พวกเครื่องต่างๆนะครับวันนี้ก็จะมีมะม่วงเปรี้ยวนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับนำมะม่วงไปแช่เย็นจัดๆก่อนจะช่วยเพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับตัวน้ำปลาหวานแม่พลอยเนี่ยยังสามารถเอาไปดัดแปลงทำอะไรได้อีกหลากหลายเมนูครับไว้มีโอกาสครั้งหน้าจะนำสูตรมาแชร์กันครับ
พลพรรคนักปรุง HOMECOOK พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์ตราทิวลิปเทซี่ซอสปรารถนาให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีด้วยการเลือกใช้วัตถุดิบที่ดีในการปรุงอาหาร หนังสือแคนดี้แมนหนังสืออิตาดากิมัส ซันควิกน้ำผลไม้เข้มข้นจากผลไม้แท้ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยชอบคาราเมลคัสตาร์ดครับ วันนี้เราจะทำคาราเมลคัสตาร์ดที่โดดเด่นด้วยรสชาติของส้มแมนดารินครับเราจะเริ่มต้นจากการทำคาราเมลก่อนนะครับ ซึ่งคาราเมลสูตรนี้จะมากับรสชาติของส้มแมนดารินด้วยครับเอาละครับ เอาหม้อนะครับตั้งไฟครับผม ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ เราใส่ลงไปให้ทั่วหม้อนะครับ ยังไม่ต้องใส่หมดครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ชามผสมเล็กๆอีกใบหนึ่ง เราใส่นี่เลยครับ น้ำรสส้มแมนดาริน mix ชนิดเข้มข้นนะครับ หรือซันควิกรสแมนดารินนั่นเองนะครับ เตรียมไว้ก่อน 1 ช้อนโต๊ะครับผมเราจะไม่เอาอะไรไปคนนะครับในช่วงนี้นะครับ เราจะใช้การกรอกหม้อไปมานะครับ ให้น้ำตาลโดนความร้อนทั่วๆกันนะครับ พอเริ่มละลายแล้วนะครับ ค่อยๆใส่น้ำตาลส่วนที่เหลือลงไป จะทำให้ละลายง่ายกว่าใส่ทั้งหมดทีเดียวครับ เราจะเคี่ยวน้ำตาลให้เป็นคาราเมลสีเข้มครับ หลังจากที่เราได้คาราเมลสีที่เราต้องการนะครับ เราจะใส่น้ำร้อนลงไปเพื่อลดความร้อนนะครับถ้าเราใส่น้ำเย็นเนี่ยคาราเมลของเราจะกลายเป็นทอฟฟี่ไปเลยนะครับ ดังนั้นเราต้องใช้น้ำที่อุณหภูมิสูงเล็กน้อย สีสวยแล้วนะครับ ปิดไฟครับผม ยกออกจากความร้อนได้เลย เวลาที่เราเติมน้ำร้อนนะครับ หาอุปกรณ์เลยที่ยาวๆนิดหนึ่ง ควันมันจะขึ้นมาสูงนะครับ ในขณะเดียวกันในการใส่รสส้มลงไปนะครับควรจะเอาน้ำร้อน 1 ช้อน ผสมกับส้มแมนดารินที่เราแยกไว้นะครับ คนให้เข้ากันครับ แล้วก็ใส่ลงไปตามครับในระหว่างที่เขายังร้อนอยู่นะครับ เราต้องรีบทำงานครับ คาราเมลของเรานะครับ ลงไปอยู่ที่ก้นพิมพ์แล้วครับ ไม่จำเป็นต้องเอาเข้าตู้เย็นนะครับ พักที่อุณหภูมิห้องสักประมาณ 5 นาทีเขาก็จะเซ็ตตัวดีแล้วครับ ในระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวคัสตาร์ดด้านบนกันครับตัวคัสตาร์ดนะครับ เพื่อนๆจะใช้ตะกร้อค่อยๆตีก็ได้นะครับ หรือว่าต้องการความง่ายก็สามารถปั่นให้เข้ากันทั้งหมดได้เลยนะครับ เราใช้ไข่นะครับ ทั้งฟอง 2 ฟอง และไข่แดงอย่างเดียวอีก 4 ฟอง ใส่ลงในถ้วยผสมเลยครับ ไข่ขาวก็แยกเอาไว้ใช้ทำอย่างอื่นนะครับน้ำตาลทรายนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ สูตรนี้นะครับเราจะแทนที่นมบางส่วนด้วยกะทิครับ เพราะว่ากะทิกับส้มก็เข้ากันได้ดีเช่นเดียวกันครับ และนมสด 200 มิลลิลิตรครับ และแน่นอนครับสำหรับรสชาติของส้มนะครับ ก็เป็นอื่นใดไม่ได้ครับ Sunquick Mandarin Mix ตัวนี้เลยนะครับ ส้มแมนดารินเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับรสส้มธรรมดา ก็คือจะมีกลิ่นที่หอมแตกต่างกันไปนะครับ แล้วตัวสีส้มของเขาเนี่ยก็จะมีความส้มเข้มกว่านะครับ และที่สำคัญนะครับ เวลาที่เราใช้ Sunquick Mandarin Mix ตัวนี้นะครับเราจะได้ประโยชน์ดีๆจากวิตามินซีด้วยเพราะว่าเขาทำจากน้ำผลไม้แท้ครับเราจะใช้ทั้งหมด 45 กรัมนะครับเดี๋ยวเราจะชั่งแล้วใส่ลงไปครับ เสร็จแล้วเราก็กรองนะครับกรองเสร็จเนี่ยอาจจะมีฟองอีกเล็กน้อยก็ใช้ช้อนตักขึ้นมาครับแต่ไม่ต้องกังวลนะครับมีฟองเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่เป็นไรเพราะว่าเวลาเราทำคาราเมลคัสตาร์ดเนี่ยครับส่วนที่อยู่ด้านบนนะครับ จะกลายเป็นด้านล่างเวลาที่เราเสิร์ฟครับเพราะว่าเราจะต้องคว่ำเสิร์ฟลงบนจานคาราเมลของเราตอนนี้ก็เซ็ตตัวขึ้นระดับหนึ่งแล้วนะครับใส่ส่วนผสมลงไปเลยครับ ในการอบนะครับเราจะลองด้วยน้ำร้อนนะครับใส่น้ำร้อนลงไปนะครับให้สูงประมาณครึ่งหนึ่งของพิมพ์คัสตาร์ดเราครับสูตรนี้ใช้เวลาอบนานนิดนึงนะครับเพราะเราต้องการเนื้อคัสตาร์ดที่ไม่เป็นฟองเนียนนะครับเราจะใช้อุณหภูมิค่อนข้างต่ำครับเราอบ1ชั่วโมงที่140องศาเซลเซียสครับ เสร็จเรียบร้อยครับ1ชั่วโมงผ่านไปนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าเขาสุกดีแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆลองหยิบขึ้นมาเนี่ยแล้วลองเอียงไปเอียงมานะครับหน้าเขาไม่ไหลแบบจนปิ้นนะฮะก็ใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องแล้วเอาไปแช่เย็นครับ ตอนนี้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาออกจากน้ำเนี่ยแล้วเราก็ไปแช่เย็น6ชั่วโมงถึงข้ามคืนเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเรายิ่งแช่เย็นไว้นานเนี่ยครับตัวคาราเมลที่อยู่ด้านล่างเนี่ยจากที่เขาแข็งๆไปเหมือนทอฟฟี่เนี่ยครับเขาก็จะเหลวเป็นเหมือนคาราเมลที่เป็นไซรัปนะครับเวลาคว่ำออกมาก็จะสวยงามครับคาราเมลคัสตาร์ดของเราเย็นลงตอนนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะเอา มีดเล็กๆนะครับแซะรอบๆแล้วก็คว่ำลงบนจานครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนื้อนุ่มๆโดดเด่นด้วยรสชาติของส้มแมนดารินลองทำกันดูนะครับ
พลพรรคนักปรุง HOMECOOK พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
สนับสนุนรายการโดย ฮักปันข้าวไทย ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพื่อคนไทยกะทิถุงชาวเกาะอย่าลืมแช่เย็นเพราะคั้นจากมะพร้าวสดใหม่
หนังสืออิตาดากิมัส
น้ำจิ้มสุกี้เทศไทยอร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอร์มิค
เพื่อนๆเคยได้ยิน บอสตันครีมพายไหมครับเราได้ยินชื่อแบบนี้เราต้องคิดถึงพายอย่างแน่นอนแต่จริงๆแล้วเขาเป็นอเมริกันคลาสสิกเค้กตัวหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมมากทีเดียวครับชื่อเป็นพายแต่ตัวเป็นเค้กนะครับเค้กอะไรครับเขาจะเป็นวานิลา sponge นะครับ2ชิ้นครับแล้วก็สอดไส้ด้วย pastry cream หรือพูดง่ายๆก็คือคัสตาร์ดรสวานิลานั่นเองครับเพราะฉะนั้นเรียกว่าเมนูนี้เอาใจคนชอบวานิลาเลยแถมยัง top ด้านบนนะครับด้วย ดาร์กช็อกโกแลตเข้มข้นด้วยครับเราจะเริ่มต้นจากการเตรียมพิมพ์นะครับ7หรือ8นิ้วก็ได้พลเลือกใช้7นิ้วนะครับก็ทาเนยรองกระดาษไขไว้แบบนี้นะครับใช้จำนวน2พิมพ์หรือว่าถ้าใครไม่มีจะเป็นพิมพ์เดียวก็ได้แต่เราต้องมาสไลด์ตัวเค้กแล้วก็เวลาอบก็จะนานขึ้นประมาณสัก 10% เท่านั้นเองนะครับเราจะ นำเนยนะครับมาตั้งไฟครับใส่นมลงไปด้วยครับระหว่างที่เราค่อยๆละลายเข้าไปนะครับในเครื่องตีเนี่ยไข่ไก่ครับผม2ฟองนะครับน้ำตาลทรายทั้งหมดใส่ไปทีเดียวเลยครับตีให้ขึ้นตัวนะครับ ใช้เวลาประมาณ5นาทีครับความเป็นคัสตาร์ดเนี่ยไข่บางครั้งก็จะมีกลิ่นเหมือนคาวนิดๆนะครับสิ่งที่ช่วยดับคาวแล้วก็เพิ่มความหอมให้ได้อย่างมหัศจรรย์เลยทีเดียวนะครับ Pure Vanilla Extract ครับตัวนี้เป็นของ McCormick ก็เป็นผู้นำในเรื่องกลิ่นที่มาจากธรรมชาติอยู่แล้วนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเปรียบเสมือนกับการที่เราใช้ฝักวานิลาแท้ๆเลยนะครับเพราะว่าเขาสกัดจากวานิลาแท้ครับสำหรับสูตรนี้พลต้องบอกว่าเราเน้นกลิ่นหอมของวานิลานะครับพลขอใส่ลงไป2ช้อนชาครับผมเรามีแป้งสาลีมีผงฟูและมีเกลือใส่รวมกันไว้ก่อนได้เลยครับ ส่วนผสมของเรามีลักษณะที่หนาขึ้นแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือเราจะล่อนส่วนประกอบของแห้งลงไปครับตีด้วยสปีดต่ำสุดเลยครับเมื่อส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้วนะครับตอนนี้เนยกับนมของเราละลายดีแล้วนะครับหยอดลงไปข้างๆครับ ผสมให้เข้ากันเป็นอันใช้ได้แล้วครับส่วนประกอบเขาก็จะมีฟองๆเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่าผงฟูเริ่มทำงานนะครับเดี๋ยวเราจะแบ่งใส่พิมพ์นะครับ2พิมพ์ใส่เท่าๆกันครับเค้กของเราพร้อมอบแล้วครับอบที่180 องศาโปรแกรมไฟล่างไฟบนเราใช้เวลา 25 นาทีครับซึ่งระหว่างเค้กเราอบนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวคัสตาร์ดวานิลากันครับ คัสตาร์ดสูตรนี้นะครับเราใช้ไข่แดงทั้งหมด4ฟองนะครับแยกแล้วก็ใส่หม้อไว้เลยนะครับตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับหลังจากที่เราใส่น้ำตาลทรายแล้วเนี่ยเราต้องตีให้เข้ากันก่อนครับก่อนที่เราจะใส่แป้งและส่วนประกอบอื่นๆลงไปนะครับจะทำให้ทำงานง่ายครับผมตีให้สีของไข่แดงเนี่ยมีลักษณะอ่อนลงนิดนึงเพื่อให้เรามั่นใจว่าน้ำตาลทรายเนี่ยละลายนะครับแล้วไข่ก็ผสมกับน้ำตาลทรายได้ดีครับเช่นเดียวกันนะครับเพิ่มกลิ่นหอมให้กับตัวคัสตาร์ดของเราวานิลาครับแมคคอมิกพลใส่2ช้อนชาครับแล้วเราก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปครับหลังจากที่เราใส่แป้งข้าวโพดเนี่ยนะครับก็อย่าเพิ่งใส่นมนะครับเพราะว่าแป้งข้าวโพดเนี่ยต้องคนให้ผสมกันดีก่อนครับผสมเข้ากันดีแล้วค่อยใส่นมครับเพื่อให้แบบว่าเราขึ้นทรงง่ายๆนะครับไม่ต้องมาคอยใส่ถุงบีบอะไรอีกพลนำพิมพ์เค้กขนาดเดียวกันกับที่เราอบเค้กนะครับแล้วก็รองด้วยฟิล์มถนอมอาหารแบบนี้นะครับเวลาที่รองเนี่ยเพื่อนๆฉีดน้ำในพิมพ์บางๆนะครับมันจะทำให้เวลาที่เราพยายามกดตัวฟิล์มถนอมอาหารให้แนบกับพิมพ์เนี่ยมันจะทำง่ายขึ้นนะครับเอาละครับผสมให้เข้ากันดีนะครับหลังจากนั้นเราจะไปตั้งไฟกวนให้สุกส่วนประกอบเดียวที่เหลือก็คือเนยซึ่งเราจะใส่หลังจากที่คัสตาร์ดของเราสุกข้นดีแล้วครับ เราจะพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำไปแช่เย็นสัก 2 ชั่วโมงเขาก็จะเซ็ตตัวดีครับ ระหว่างนี้เค้กของเราเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาเค้กออกจากเตาอบกันเลยครับ เค้กของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็พักก่อนได้เลยครับ เพราะว่าเราต้องคอยให้คัสตาร์ดเนี่ยครับเย็นลงครับ ด้านบนเราจะราดด้วยช็อกโกแลตกานาดเล็กน้อยนะครับ เอาวิปปิ้งครีมนะครับใส่ลงในหม้อครับผม เราจะใส่ส่วนผสมของ corn syrup นะครับลงไปด้วย อุ่นครีมให้ร้อนนะครับ พอครีมร้อนนะครับ เริ่มเดือดปิดไฟเลยครับ หลังจากที่ปิดไฟแล้วนะครับ เราจะใส่ดาร์กช็อกโกแลตลงไปครับ คนให้ละลายครับ เข้าตู้เย็นสักประมาณ 15 นาทีก่อนตัดนะครับ ช็อกโกแลตจะเซ็ตตัวดีขึ้นครับ เรียบร้อยแล้วครับ เป็นเค้กที่เอาใจคนชอบกลิ่นหอมของวานิลาอย่างแท้จริงนะครับ มากับรสชาติเข้มข้นของดาร์กช็อกโกแลตเข้ากันได้ทีเดียวครับ เค้กที่มีชื่อว่าบอสตันครีมพายครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ